ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่แปลงปลูกกระท่อม เป็นพืชเศรษฐกิจสร้างอาชีพ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์การเรียนรู้วัดโป่งคำ ตำบลดู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีการปลูกพืชกระท่อมสู่เศรษฐกิจชุมชน พร้อมด้วยดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน โดยมีท่านพระครูสุจินนันทกิจ หรือพระสมคิดจรธรรมโม เจ้าวาดวัดโป่งคำ ตำบลบู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมงาน ช่วยส่งเสริมการปลูกพืชกระท่อมมีประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการแพทย์ ขณะนี้พืชกระท่อมสามารถนำไปทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย กระท่อมมีสารที่ช่วยระงับการปวดได้ดีกว่ามอร์ฟีนหลายเท่า ซึ่งเราได้มีการวิจัยและพัฒนาได้อย่างมีการเพิ่มมูลค่าของพืช ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งสร้างงานวิจัยต่างๆออกมาอย่างเร่งด่วน จากนั้นร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าพร้อมคณะและตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกกระท่อม ชาวบ้านได้มีการร่วมกันปลูกกระท่อมพันธุ์ก้านแดงหางกั้งจำนวนร้อยต้นในครั้งนี้ด้วย สำหรับกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างอาชีพให้กับประชาชน ใจความสำคัญของรัฐบาลนั้นต้องการแก้ไขให้กระท่อมนั้นเป็นพืชถูกกฎหมาย หลังจากที่ได้มีการยกเลิกพืชกระท่อมจากการเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า และเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทยในบางพื้นที่ที่มีการบริโภคพืชกระท่อมตามวิถีชาวบ้าน สำหรับประโยชน์ของกระท่อมในทางการแพทย์ก็คือมีสารไมตราจีนินที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางช่วยให้กระปรี้กระเปร่าช่วยแก้เมื่อยสามารถนำไปใช้แทนมอร์ฟีนและใช้บำบัดผู้ติดยาเสพติดใช้รักษาโรคซึมเศร้าโรคพาร์กินสันรักษาโรคเบาหวานความดันสำหรับภาคอุตสาหกรรมทางการแพทย์สามารถนำไปต่อทอดอันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนสร้างรายได้และเพิ่มอาชีพให้แก่ชาวบ้าน พืชกระท่อมหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากระท่อมพบมากทางภาคใต้ชาวบ้านนั้นนิยมมาเคี้ยวสดๆหรือนำมาต้มเพื่อดื่มโดยเฉพาะกลุ่มชาวไร่ชาวสวนและกลุ่มแรงงานเพราะจะช่วยเพิ่มพละกำลังในการทำงานลดความเหนื่อยล้ากระท่อมนั้นมีประโยชน์ไม่ต่างไปจากกัญชาเพราะมีสารไมตราเจนินซึ่งออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางช่วยให้กระปรี้กระเปร่าลดอาการเมื่อยปวดเมื่อยจึงสามารถนำไปใช้บรรเทาอาการปวดแทนมอร์ฟีนได้ และยังสามารถนำมาใช้บำบัดผู้ติดยาเสพติดได้ด้วย นอกจากนี้ กระท่อมยังสามารถที่จะรักษาโรคซึมเศร้า โรคพาร์กินสัน โรคเบาหวาน และความดัน รวมทั้งนำมาใช้ลดความอยากอาหารได้ และพัฒนาได้จะมีมูลค่าพืชของกระท่อม